Say hi ค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับแบมแบมนะคะ วันนี้แบมแบมก็จะพาทุกคนค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้แบมอยู่ที่ เขาพระยาเดินธงค่ะ
เขาพระยาเดินธง ตั้งอยู่ในอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ การเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาสามารถขับรถขึ้นไปได้ ระยะทางเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น มีทัศนียภาพแบบ 180 องศา เมื่อมองจากเขาพระยาเดินธงก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สุดตระการตาของจังหวัดลพบุรี โดยมีต้นไม้และความเขียวขจีของสองข้างทาง มีความสวยงามของภูมิทัศน์ จนได้รับการขนานนามว่าเป็น ถนนลอยฟ้าอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย
ทำไมนนไปได้วะ ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูด้วย ไง
ถึงไหม นี่เหยียบตรงนี้ เอา
ตุบ
เออ
เฮ้ยโง่เลย
ตกล่องนี่มีใครช่วยนะ
มันคิดอะไรอยู่เลย
<laughs> ถือ
แล้วมันกลับยังไงล่ะบัดนี้
กลับก็กลับทางเดิมนั่นแหละ
เหมือนในใจคิดอะไรอยู่เลย
<laughs> น่าจะปล่อยมือนะเมื่อกี้นี่
ดูทางเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตกไปเอาขึ้นยากอีกเนี่ย
คิดอะไรอยู่ถึงข้ามมา เนี่ยตั้งเนี่ยกล้องเนี่ย
โอ้
เอาก็นั่งแล้วหันหน้านี้แล้วก็ดูวิว
ยืนไปก่อน ยืนไปก่อนโอ้ แกเอ้ย แกเอ้ยแกเอ้ยขาฉันแข็งหมดแล้วตอนนี้ ยังสูง
เข้าไปได้ไหมครับ
ข้างในมีที่จอดรถจ้ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มาโอ้ยฝนมาแล้ว เห็นไหม
อุ้ย ขึ้นมาแล้ว
อะไรนะแม่
ไปช่วงเขาที่หวาดเสียวที่สุดผ่านไปแล้ว อันนี้คือเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์
ไม่ตกแค่นี้ฝน
นู่นก็ไปตรงนู้นกัน ตรงที่มีรูป พระพุทธเจ้า
ไหว้พระไหม
ได้แล้ว
ไป ฝนตกแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
ตอนนี้กำลัง จะเปียกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้ว มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ เลยยังไม่ทันได้ดูวิวอะไรเลย ฝนตกก่อน เดี๋ยวเราจะนั่งรอสักครู่หนึ่งนะคะ รอว่าฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่
เป็นสำนักสงฆ์ แทบไม่มีอะไรเลย เงียบมาก เหมาะกับการปฏิบัติธรรม เนี่ยทาง เดินวน
นี่คือสภาพรถที่ล้างแล้ว มาแล้วถึงก็ฝนตกเลยอ่ะ มีเขากางเต็นท์ด้วย ก็
กลางมาก็น่ามากลางอยู่
อุ้ยดูมีเขาแบบ ผูกเปนอนงี้ด้วย
แบบปลุกเปนอนก็มีกัน รูดซิป กลางคืนไม่ดีหรอก
ก็เขาบอกว่ากางเต็นท์นี่คือกางเต็นท์ฟรีนะ สมมติว่าจะไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะเขาให้ไปเข้าข้างใน
คืนมันไม่ดี ไอ้ต้นไม้ปล่อยเอาคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้ ทำให้เราหายใจลำบาก ฝนตกเลย
เลยตกแรงใหญ่เลยฝน นี่ใช้เกียร์แมนนวล
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตราย กระโดดเล่นด้วย ตกมันเป็นก้อนเดียวบนเขาเนี่ย นี่โอ้ย โอ้สอบพอดีเลย เนี่ยพอ ไม่มีเลยน่ากลัวแล้วก็ผลักไปซ้าย จบ การเรียนการสอน
โอ้ยไม่ได้ขับเองเนาะ <laughs> ไม่รู้ดอก
อย่ามาเลียเบรกนะถ้าเป็นทางชันอ่ะห้ามกดแช่เลีย ถึงเบรกมันจะทนก็เถอะ ถ้าเกิดเบรกมันร้อนที่เขาไปแหกโค้งที่พุทธเบิกอ่ะ มันจะมาความเร็ววู้มาอย่างเงี้ยวู้เวลาถึงเบรกก็กดวู้แล้วก็เลี้ยว วู้ฟืดอย่างเงี้ย เบรกมันเกินความองศาของมันอ่ะจานมันร้อนมันดันเข้าเบรก ทำไมมันถึงกดไม่อยู่พอเบรกมันร้อนใช่ไหมเราจับอย่างงี้สายมันร้อนผ่านทางไอ้น้ำมันเบรกอะ น้ำมันเบรกมันใส พอใส่ปุ๊บมันไม่มีแรงดันเวลามันจะจับมันจับไม่ได้ก็ดังแก๊กแก๊กแก๊กนั่นแหละชิบหายนั่นแหละ อันนี้คือเสียงของความชิบหาย อันตรายมาก
ดูบนเขาแบบมองไม่เห็นเขาแล้วดู
ตกบนคายเห็นไหมแต่มันตก้
โอ
ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้นั่นแหละ
ประสบการณ์คือการเรียนรู้ วันนี้
ไม่เรียนรู้มันก็เลยไม่เป็นไง รถก็มีเสือกอยากไปเรียนอีก ชีวิต มีฝึกมีขับไม่ฝึกไม่ขับบางที
วันนี้อยู่กับอาจารย์นนท์
โอ้เหม็นเหม็นเหม็น
อาจารย์นนท์บนเก่ง วันนี้ก็มาเรียนขับรถ แต่ไม่ได้ขับ
มาไงก้อนหนึ่งครับ
อุ้ย ก้อนอย่าง อันนี้ตกแรงมาก อันนี้เม็ดใหญ่มาก
ล้างรถเพื่อมาฝนตกใส่ ตกไฟใส่ด้วยมีอย่ามา
อย่ามาอย่าไป กลับไป กลับไปอย่ามาโตโยต้ากรุงเทพอย่าไปฝนตก เออลุง โอ้ใหญ่พูด เอื้อ จานนนท์ขับรถ
ก่อนฝนจะตก
ฝนจะตก ยังรู้จัก เอ
โอ้
ส้มตำยำแจ่วกระด้ง สบายดีครับ
มาเร็วๆนี้เรียบร้อยเลย
เหินจ้ะ
นี่เขาเรียกว่าการเหินน้ำยางสปอร์ตไม่ใช่ยางเรสน้ำเชีย
โอ้ตกแรงมาก ตอนนี้คือง่วงนอนมาก แต่นอนไม่หลับ เพราะว่ากินกาแฟเยอะ กินกาแฟเป็นแก้วสองแก้ว นอนไม่หลับแต่ง่วง อาการมันเป็นยังไง